สวัสดีครับ พี่น้องสหายเมธีทุกท่าน วันนี้ช่องเมธีกลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของตำนานเพลงเพื่อชีวิต น้ำหมู พงษ์เทพ กระโดนชำนาญ เราจะพาไปเจาะลึกทุกแง่มุมของชีวิตศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้อย่างละเอียด เพื่อให้ทุกท่านได้ซึมซับบทกวีแห่งชีวิต ที่ถูกกลั่นกรองออกมาเป็นบทเพลงครับ เราจะเริ่มต้นจากการเป็นนักต่อสู้ในป่า สู่การเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จสูงสุด การสร้างสรรค์เพลงที่ลึกซึ้ง และเรื่องราวการต่อสู้กับโรคร้ายที่จบลงด้วยชัยชนะ ชีวิตของพงษ์เทพกระโดนชำนาญ หรือน้ำหมูนั้นไม่ธรรมดาเลยครับ หลังเหตุการณ์ หก ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบหก น้ำหมูได้ตัดสินใจเข้าร่วมการเคลื่อนไหวในป่า ใช้ชื่อจัดตั้งว่าสหายประทีป ในช่วงนั้นท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรี คาราวาน ยุคเริ่มต้น มีหน้าที่เล่น percussion และเป่าฟลูตซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ท่านถนัด แต่เมื่อการต่อสู้ทางการเมืองในป่าสิ้นสุดลง และความคิดเห็นด้านดนตรีเริ่มไม่ลงรอยกับกลุ่มคอมมิวนิสต์จีน พงษ์เทพจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ทิ้งชีวิตสหายและออกมาสู่แสงสว่างในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อตามหาเส้นทางดนตรีที่ท่านศรัทธาอย่างแท้จริง เมื่อออกมาแล้ว น้ำหมูไม่ได้เดินคนเดียว แต่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนพ้องในวงการดนตรีเพื่อชีวิตทันที มิตรภาพจากวงโฮป น้ำหมูเริ่มต้นจากการเป็นคนแต่งเพลงเบื้องหลังให้กับวงโฮปในอัลบั้มสวรรค์บ้านนอก ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ท่านได้ฝากผลงานอันทรงคุณค่าไว้ถึง ห้า เพลงเลยทีเดียว โดยเฉพาะเพลงนกเขาไฟและมือเรียวเกี่ยวรวง ที่สะท้อนชีวิตเกษตรกรและคนงานได้อย่างลึกซึ้ง และที่น่าสนใจคือ เพลงนางแมวขอฝน ซึ่งน้าหมูแต่งไว้ในอัลบั้มนี้ ต่อมาได้ถูกนำไปใช้เป็น intro ก่อนเริ่มเพลงล้อเกวียน ในอัลบั้มวณิพกของวงคาราบาว นี่คือการยอมรับในฝีมือการแต่งเพลงของน้าหมูตั้งแต่เริ่มแรกเลยทีเดียว หลังจากนั้นพงษ์เทพได้เข้าร่วมเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตกับวงคาราบาว ในฐานะนักดนตรีเสริมและโฆษกเล่าเรื่องตลก การทำงานร่วมกับคาราบาวเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากนะครับ เพราะนอกจากจะได้เล่นดนตรีแล้ว บทบาทโฆษกเล่าเรื่องตลกท่านเวลานี่แหละครับ ที่ทำให้ท่านเป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เวลาคาราบาวเล่นเพลงหนักๆไปได้สักพัก น้ำหมูจะออกมาพูดคุยกับผู้ชม ด้วยภาษาอีสานที่สนุกสนาน มีมุกขำขันเกี่ยวกับชีวิต การเมืองและเรื่องรอบตัว ด้วยบุคลิกที่สนุกสนานเฮฮา พูดเก่ง และมีลีลาเฉพาะตัวทำให้ผู้ชมชื่นชอบและหัวเราะกันอย่างมาก ลีลาการเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตลกนะครับ แต่เป็นการถ่ายทอดปรัชญาเพื่อชีวิต ผ่านอารมณ์ขันและภาษาที่เข้าถึงง่าย สิ่งนี้ได้นำไปสู่การบันทึกเทปการแสดงสดที่เรียกว่า คนพูดเพลง ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคนั้น น้าหมูจึงเป็นศิลปินคนแรก ๆ ที่นำเอาการแสดงสดแบบทอล์กโชว์มาผสมผสานกับการแสดงเพลงเพื่อชีวิตได้อย่างลงตัวและประสบความสำเร็จนะครับ ปรัชญาการเป็นกวี การกลั่นกรองบทเพลงและความช่วยเหลือจากเพื่อน พงเทพกระโดนชำนาญมีชื่อเสียงในฐานะกวี พอๆกับการเป็นนักดนตรี ฉายา กวีศรีชาวไร่ ฉายานี้มาจากนายผี อัศนีพลจันทร์ ซึ่งเป็นปัญญาชนนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ ท่านชื่นชมในความสามารถของพงเทพที่สามารถนำถ้อยคำสำนวนแบบบทกวี มาใช้ในเนื้อเพลงได้สละสลวยและทรงพลังเลยทีเดียว เมื่อน้าหมูตัดสินใจทำอัลบั้มเดี่ยวชุดห่วยแถลง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม น้าหมูได้รับความช่วยเหลือด้านดนตรีจากเพื่อนๆในวงคาราบาว ให้เข้ามาช่วยเล่นดนตรีในอัลบั้มนี้ แม้ว่ายอดขายของอัลบั้มนี้จะไม่สูงมากนัก แต่ห่วยแถลงได้กำหนดทิศทางดนตรีของน้าหมูอย่างชัดเจนคือ จังหวะเลเก้ที่สนุกสนานผสมผสานกับเนื้อหาที่พูดถึงวิถีชีวิตอีสาน และความงามของธรรมชาตินะครับ อัลบั้มเดี่ยวที่ออกมาในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ โดยน้าหมูมาอยู่ที่ค่ายแกรมมี่ และเริ่มนำจังหวะเลเก้มาผสมกับดนตรีอีสานที่สนุกขึ้น พร้อมเพิ่มความเป็นเพลงลูกทุ่งเข้ามาอย่างเพลงตายหยังเขียด ซึ่งแต่งขึ้นในป่าสนสามใบ อัลบั้มนี้ทำยอดขายได้สูงถึง สี่แสน ชุด เป็นการพิสูจน์ว่าดนตรีเพื่อชีวิตที่ผสมผสานความสนุกและปรัชญาสามารถเข้าถึงผู้คนได้จำนวนมาก อัลบั้มคนจนรุ่นใหม่ในพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่คือตำนานเลยทีเดียว เป็นอัลบั้มที่ใช้วงโคราชา เป็น backup แทนคาราบาว และได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายสูงสุดถึงหนึ่งล้านสี่แสนชุด เพลงคนจนรุ่นใหม่ เป็นเพลงที่พูดถึงปัญหาโครงสร้างสังคม การดิ้นรนของคนชนบทที่ต้องเข้ามาทำงานในเมือง แต่กลับถูกมองข้าม เป็นเพลงที่ปลุกจิตสำนึกและให้กำลังใจคนเล็กคนน้อยได้อย่างยอดเยี่ยม ความลึกซึ้งในบทเพลง ตังเก และเจ้าสาวผีเสื้อ บทเพลงของพงเทพกระโดนชำนาญ คือภาพสะท้อนชีวิตและธรรมชาติอย่างแท้จริง ตังเก ชาวประมง เป็นเพลงที่โด่งดังนะครับ เนื้อเพลงไม่ได้พูดถึงแค่ความยากลำบากของชาวประมง แต่พูดถึงวัฏจักรชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำและความฝันอันเรียบง่าย ที่อยากจะมีใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตที่เข้าใจในความเหนื่อยยากของตน น้ำตาหอยทาก เพลงนี้สอนเรื่องความอดทนและความมุ่งมั่น โดยเปรียบเทียบชีวิตคนกับหอยทากที่ค่อยๆ คลานไปอย่างช้าๆ แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง มันคือปรัชญาที่บอกว่าไม่ต้องรีบ ขอแค่ไปถึงเป้าหมายด้วยความมานะ โคราชา เพลงที่ตั้งชื่อตามวง backup ของท่านเอง เป็นเพลงที่พูดถึงความภูมิใจในบ้านเกิด และรากเหง้าของความเป็นคนอีสาน ซึ่งท่านย้ำเสมอว่าตัวเองคือคนโคราช เจ้าสาวผีเสื้อ เพลงจากอัลบั้มปีพศ สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสาม เพลงนี้มีความเป็นกวีสูงมากนะครับ โดยเปรียบเทียบชีวิตคนกับผีเสื้อที่สวยงาม แต่มีอายุสั้น เป็นการพูดถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต และความงามที่ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดก่อนจะร่วงโรย นอกจากนี้น้าหมูยังได้ร้องเพลงเดือนเพ็ญนานเหนือในอัลบั้มยิ้มเหงาเหงา ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อไว้อาลัยการจากไปของนายผี อัศนีพลจันทร์ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่นายผีได้แต่งไว้ให้น้าหมูก่อนที่ท่านจะออกจากป่า นี่คือการตอบแทนมิตรภาพและความเคารพต่อผู้ที่ให้ฉายากวีศรีชาวไร่แก่ท่าน พี่น้องครับ ชีวิตของพงเทพกระโดนชำนาญ คือบทเพลงแห่งการต่อสู้ บทเพลงแห่งมิตรภาพ และบทเพลงแห่งชัยชนะน้าหมูสอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนจนรุ่นใหม่ หรือเป็นเพียงหอยทากตัวเล็กๆ เราก็สามารถมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้ ช่องเมธีขอปิดท้ายด้วยความเคารพและชื่นชม กวีศรีชาวไร่ ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาผู้นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม อยากให้ช่องเมธีหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตและผลงานของศิลปินท่านใดอีกไหมครับ ถ้าหากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วย ช่องจะอยู่รอดก็ยอดติดตามกับยอดชมนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Please clear like and subscribe.